สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวันนี้ ในหน่วยที่ 10 เรื่องของเล่นของใช้นะคะ เรามารู้จักชื่อของของเล่นของใช้ นะคะ เรามาดูสาระการเรียนรู้2 วันที่ผ่านมาเราเรียนอะไรบ้าง 1เราเรียนชื่อของเล่น เรารู้จักชื่อของเล่นแล้วนะคะ ชื่อของใช้เราก็รู้จักแล้วนะคะ ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ ชื่อของ เล่นของใช้ที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆได้เรียนไปแล้ว2 วัน ของเล่นของใช้มีชื่อเป็นของเฉพาะตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ มาดู เด็กๆพูดคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี อันนี้เป็นคำคล้องจองของใช้นะคะ เด็กๆมาดูวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อของใช้ ของเล่น ที่พบในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เด็กๆหยิบจับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือเป็น ของเล่น มีชื่อเฉพาะของเขานะคะ มาดู วันนี้จะให้ดูตัวอย่าง ของใช้ชื่อของใช้ ในชีวิตประจำวันเด็กๆเวลาเด็กๆจะดื่มน้ำ เด็กๆก็ต้อง เทใส่แก้วน้ำใช่ไหมคะอันนี้เป็น แก้วน้ำ เด็กๆพูดตามนะคะ แก้วน้ำ glass อีกครั้งหนึ่งนะคะ แก้วน้ำ หรือภาษาอังกฤษว่า glass ต่อไป อันนี้ เขาเรียกว่า ดินสอนะคะ ดินสอ หรือภาษาอังกฤษว่า pencil เด็กๆพูดตามนะคะ pencil ดีมากค่ะ ไป อันนี้ ของใช้ที่เด็กๆใช้เป็นประจำวันนะคะ เรียกว่าหนังสือ เด็กๆพูดตามค่ะ หนังสือ หรือภาษาอังกฤษพูดว่าเด็กๆพูดตามนะคะ book book เก่งมากค่ะ ยังไม่มีภาพนะคะ อันนี้เขาเขียนว่า กระเป๋า กระเป๋า เด็กๆพูดตามค่ะ กระเป๋า หรือว่าภาษาอังกฤษว่า bag bag อันที่ขาดไม่ได้ ทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่จำเป็น นะคะ ที่เด็กๆทุกคนจะต้องใช้ต้องมีในบ้านต้องมีอย่างน้อยทุกคนต้องมีเป็นของส่วนตัวนะคะ โทรศัพท์มือถือขาดไม่ได้เลยนะคะ และมีอีกมากมายที่เป็นของใช้สำหรับเด็กที่มีชื่อเฉพาะนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ชื่อของเล่นของใช้ที่พบในชีวิตประจำวันแล้ว อย่าลืม เด็กๆ พูดให้ถูกพูดให้ตรงนะคะว่าสิ่งนี้ชื่อว่าอะไร และสิ่งนี้ชื่อว่าอะไร เราจะเรียกผิดประเภทไม่ได้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นชื่อของของเล่นของใช้โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่ ในครั้งต่อไป ในเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูขอ ลาเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ